กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ ช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest พวกเรายังอยู่กับบรรยากาศของการชิงแชมป์นะคะ ประจำฤดูฝนค่ะ ปีที่ 6 และก็สร้างความตื่นเต้นอย่างหนัก เพราะว่านี่ก็เป็นรอบของเพลงเร็วแล้ว จะตัดเชือกแล้วค่ะว่าใครคือแชมป์ประจำฤดูค่ะ
ค่ะ ศึกสายเลือดค่ะเป็นที่ทราบกันนะคะ ระหว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีค่ะ เมื่อสักครู่นะคะผ่านไปแล้วนะคะ กับโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษากับบทเพลง ใต้ถุนธรณีค่ะ
ค่ะ
และมีคะแนนตามอยู่
ครับ
9.2 นะคะ มาถึงเทพมิตรศึกษาค่ะพี่โน้ตค่ะ
เทพมิตรศึกษาจากสุราษฎร์ธานีครับคะแนนเขานำอยู่ในรอบเพลงช้าคือ 9.6 วันนี้รอบเพลงเร็วนะครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง
ค่ะ
ยมบาลเจ้าขา
โอ้ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปพบกับโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับบทเพลงที่มีชื่อว่ายมบาลเจ้าขาค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างชุ่มฉ่ำกระหน่ำใช้ เรียกหาแต่ความสบายใช้สมอง ทั้งทรัพย์สินลาภยศคดคิดปอง ต่ำไม่มองหมองเมินหมางคนข้างเคียง หลงอบายลืมความตายไร้ความคิด ใครชี้ถูกชี้ผิดไม่ฟังเสียง หลงระเริงเชิงชีวิตคิดแต่เพียง ใจเอ็นเอียงจิตอ่อนแอแค่ตนเอง แล้ววันหนึ่งเมื่อคิดได้ก็สายซ้ำกายถูกย่ำถูกทำร้ายถูกข่มเหงความไม่เที่ยงของสังขารมาบรรเลงตามเสียงเพลงเรียกหาจากความตาย
ยมมาบาลเจ้าขา ฟังฉันว่าสักนิดหน่อยสิ เดี๋ยวนี้ทำไมถึงคนดีๆต้องไปเมืองผีกันโดยง่ายได้ ยมมาบาลเจ้าขา คนชั่วช้าทำไมไม่ตาย ชั่วช้าหน้าช่างเห็นอย่างลอยชายส วนคนดีหลบหายล้มตายไปทีละคน โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคน เดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมมาบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสินักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคน เดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมมาบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหยมบาลเยอะแยะเลยวันนี้
ตายแล้ว
โอ้โห
ยมบาลเล็กยมบาลน้อยเต็มไปหมดเลย
อึ้งเลยอ่ะ
ที่สำคัญเป็นยมบาลสาวด้วย
ใช่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยาย่อแสง อายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทพมิตรศึกษาค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าน้องน้องเต้นก็ไม่เคยร้องเพลงเร็วมาก่อน
น้องเต้น
เป็นไงคะ ยากไหมคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ไม่ค่อยถนัดค่ะ เพลงเร็ว
แต่ก็ทำได้ดี แล้วความรู้สึกยังไงบ้าง คือเราเนี่ยทีมเราเนี่ยมีคะแนนนำอยู่
ก็รู้สึกกดดันค่ะ เพราะว่าคะแนนที่ห่างก็ไม่มากค่ะ ก็พวกเราก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะแพ้หรือชนะ พวกเราก็ได้ ร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้กับภาคใต้นะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ ทั่วประเทศเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณ
ครับผม
อืม
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะคะ
ค่ะ
น้องๆ ถือว่าทั้งสองโรงเรียนได้ทำชื่อเสียงกับภาคใต้ โชว์ความสามารถ โชว์พลังอย่างเต็มที่นะคะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะมาเลย
และขอเชิญโรงเรียนท่าศาลา